ผมรองศาสตราจารย์ดร.กิตติพงศ์เกียรติวัฒชัยนะครับในตอนนี้นะครับจะมาอธิบายเรื่องการตรวจสอบคุณภาพผลงานวิจัยทางรัฐประศาสนศาสตร์ครับก็ถือว่าเป็นนะครับเรื่องสำคัญนะครับที่นะครับอยากให้นักศึกษารวมทั้งนะครับผู้ที่รับชมนะครับเข้าใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องนะครับดังกล่าวนะครับวิลส์นะครับและบูคูวารัสนะครับถือว่าเป็นนักคิดท่านหนึ่งครับที่ได้ศึกษาถึงปัจจัยที่ส่งผลนะครับให้การวิจัยถูกนำไปใช้ประโยชน์ในทางปฏิบัตินะครับมากน้อยต่างกันก็พบว่านะครับปัจจัยที่สำคัญในเรื่องนี้ได้แก่คุณภาพของการวิจัยนะครับเขาเรียกว่า research นะครับ quality นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับคุณภาพการวิจัยรวมทั้งนะครับความสามารถในทางปฏิบัติของผลการวิจัยนะครับความสอดคล้องกับความคาดหวังของผู้ใช้แรงท้าทายต่อสภาพของผู้ใช้นะครับและความพอดีในเวลาของงานวิจัยนะครับก็ถือว่าเป็นหัวข้อที่มีความสำคัญอย่างมากนะครับในเรื่องดังกล่าวนะครับโดยเฉพาะนะครับมาตรฐานคุณภาพสำหรับงานวิจัยทางรัฐประศาสนศาสตร์นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งครับที่นะครับนักวิชาการนักวิจัยนะครับนักคิดนักทฤษฎีครับให้ความสนใจเรื่องนี้นะครับมาตรฐานคุณภาพสำหรับงานวิจัยทางรพสนั้นนะครับก็จะประกอบด้วยนะครับ4เรื่องด้วยกันนะครับอย่างแรกนะครับคือเรื่องการวางแผนการวิจัยการวางแผนการวิจัยถือว่ามาตรฐานเรื่องนี้นะครับนักวิชาการนะครับให้ความสำคัญอย่างเป็นอย่างมากนะครับในการกำหนดประเด็นนะครับหัวข้อในการวิจัยว่าการดำเนินการวิจัยเรื่องดังกล่าวนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับโดยเฉพาะการวางแผนตั้งแต่กำหนดชื่อหัวข้อวัตถุประสงค์ตัวแปรนะครับวิธีการศึกษานะครับก็ถือว่าเป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญมากที่สุดนะครับลำดับถัดไปครับก็เป็นเรื่องมาตรฐานเรื่องกระบวนการวิจัยกระบวนการวิจัยนี่ถือว่านะครับเป็นกระบวนการ process ที่อาศัยหลักการทางวิทยาศาสตร์นะครับโดยนะครับการกระทำนั้นจะเป็นขั้นตอนนะครับมีระเบียบวิธีการวิจัยที่ถูกต้องนะครับมีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับ แล้วก็3ครับในการวิจัยถือว่าเป็นมาตรฐานที่มีคุณค่าอย่างมากนะครับและเป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญที่อาจจะทำให้นะครับทราบว่างานวิจัยดังกล่าวนะครับมีคุณค่ามากน้อยแค่ไหนก็คือการตีความและการวิเคราะห์นะครับการตีความและการวิเคราะห์นั้นนะครับมาตรฐานตรงนี้นะครับบางครั้งอาจจะต้องใช้เครื่องมือบางอย่างนะครับเข้ามาช่วยในการตีความนะครับการวิเคราะห์นะครับก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับผู้ทำวิจัยด้วยนะครับว่ามีความรู้มากน้อยแค่ไหนนะครับในเรื่องดังกล่าวนะครับนอกจากนี้ครับในส่วนสุดท้ายก็คือมาตรฐานนะครับงานวิจัยทั่วไปก็ควรจะต้องมีการเผยแพร่ข้อค้นพบการวิจัยนะครับให้สังคมได้รับทราบสังคมได้รับรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องงานวิจัยดังกล่าวนะครับ ในการตรวจสอบคุณภาพของงานวิจัยทางรัฐประศาสนศาสตร์ครับก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งครับที่ผู้วิจัยเองต้องให้ความสำคัญนะครับก่อนการตัดสินใจนำผลการวิจัยไปใช้ประโยชน์นั้นนะครับนักบริหารหรือผู้ปฏิบัติจะต้องพิจารณาการดำเนินการวิจัยในทุกขั้นตอนนะครับตั้งแต่ขั้นตอนในการวางแผนการวิจัย ขั้นตอนในการลงมือวิจัย ขั้นการเผยแพร่ผลการวิจัย ทั้ง 3 ขั้นนี้ครับก็ถือว่ามีความสำคัญยิ่งนะครับผู้วิจัยนะครับจะต้องดำเนินการนะครับด้วยวิธีการที่ถูกต้องนะครับมีมาตรฐานเดียวกันนะครับในการตรวจสอบคุณภาพนั้นนะครับบางครั้งนะครับอาจจะต้องมีอาจารย์ที่ปรึกษางานวิจัยนะครับหรือผู้ทรงคุณวุฒินะครับนักวิชาการที่มีความรู้ความสามารถให้คำแนะนำนะครับรวมถึงอาจจะมี leader นะครับที่นะครับคอย แนะนำนะครับตั้งแต่การขั้นตอนการวางแผนการลงมือวิจัยรวมถึงการเผยแพร่ด้วยนะครับ การตรวจสอบนะครับคุณภาพเครื่องมือครับจะขออธิบายในแต่ละประเด็นนะครับอย่างแรกคือขั้นการวางแผนการวิจัยนะครับเขาบอกว่าการวิจัยจะประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับเขาบอกการติดกระดุมเม็ดแรกเป็นเรื่องสำคัญ หากงานวิจัยนั้นนะครับขาดการวางแผนนะครับเขาบอกว่าอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ เนื่องจากผู้วิจัยไม่สามารถที่จะกำหนดเอาไว้ล่วงหน้า ได้นะครับว่าจะศึกษาตัวแปรอะไรนะครับเนื้อหาการวิจัยทำเรื่องอะไรนะครับที่สำคัญครับงานวิจัยมักจะมีการกำหนดการวางแผนตั้งแต่การกำหนดประเด็นปัญหาวัตถุประสงค์นะครับขอบเขตการวิจัย รวมถึงอาจจะมีการวางแผนเรื่องระยะเวลานะครับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ทางผู้วิจัยเองนะครับต้องให้ความสำคัญ เมื่อได้วางแผนเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นต่อไปก็คือขั้นลงมือวิจัย เมื่อมีการลงมือการวิจัยตรงนี้นะครับก็จำเป็นจะต้องนะครับผู้วิจัยจำเป็นจะต้องลงในพื้นที่นะครับในการสืบค้นหาข้อมูลนะครับข้อเท็จจริงต่างๆนะครับในส่วนนี้นะครับงานวิจัยเชิงปริมาณก็อาจจะมีการแจกแบบสอบถามนะครับถ้าเป็นงานวิจัยเชิงคุณภาพก็อาจจะมีการนะครับสัมภาษณ์นะครับหรือการเก็บข้อมูลจากการสังเกตในการทดลองต่างๆ ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ผู้วิจัยจำเป็นจะต้องนะครับในการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับเพื่อนะครับหาข้อเท็จจริงนะครับในเรื่องดังกล่าวที่เราสนใจนะครับแล้วพอได้คำตอบนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะครับก็นำมาสู่การเผยแพร่ผลการวิจัยนะครับโดยข้อแนะนำต่างๆ ที่อยู่บนพื้นฐานผลการวิจัยที่จะถูกต้องหรือไม่นะครับนอกจากการตรวจสอบคุณภาพของงานวิจัย และผลการวิจัยแล้วครับการตรวจสอบคุณภาพนะครับผลงานวิจัยอาจจะตรวจสอบความเชื่อถือของผู้วิจัยด้วย ดังนั้นนะครับ ก่อนที่จะนำผลการวิจัยนะครับทางรพสไปใช้สารอื่นๆครับผู้บริหารก็อาจจะตรวจสอบนะครับจากงานวิจัยเองรวมถึงนะครับตัวผู้วิจัยด้วยว่านะครับงานวิจัยนั้นมีคุณค่ามากน้อยแค่ไหน สามารถนำไปใช้ได้จริงหรือไม่อย่างไรครับทั้งหมดนี้ที่กล่าวมาครับก็คือ นะครับประเด็นเนื้อหาของการตรวจสอบคุณภาพผลงานวิจัยทางรัฐประศาสนศาสตร์ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญยิ่งนะครับเพราะว่าการดำเนินการวิจัยนั้นนะครับจะต้องใช้หลักทางวิชาการให้ถูกต้องนะครับตามระเบียบวิธีการวิจัยนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่ในการนะครับประเด็นในการพิจารณาเรื่องการตรวจสอบคุณภาพของเครื่องมือนะครับการตรวจสอบคุณภาพของนะครับข้อมูลที่เราได้รับนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญขอนักศึกษานะครับได้ศึกษาข้อมูลจากเอกสารเพิ่มเติมนะครับ